สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมชัยฮีฮอต channel นะครับผมก็ ให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อ นาควัดหัวหินนะครับผมนะฮะ หลวงพ่อนาควัดหัวหินนะครับผมนะ ครับยังเป็นสีนาคอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผมนะแต่ว่า เก็บไว้ไม่ค่อยดีนะครับผมนะก็เลยมีรอยนะครับมีรอยอยู่ นะครับมีรอยถลอกอยู่นะครับผมนะฮะ ดูนะครับผม รุ่นนี้รุ่น บล็อกคอไม่ขีดนะครับผมบล็อกคอไม่ขีดนะครับผมนะฮะ เป็นรุ่นสร้างวิหาร2533เหมือนกันนะครับผมนะ ให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็น หลวงพ่อนาคเหมือนกัน2533เหมือนกันนะครับเป็น นะครับแต่เป็นบล็อกคอขีดนะครับคอควายนะฮะจะมีขีดอยู่นะครับ วัดหัวหินนะครับผมก็ผ่านการใช้งานมานะครับผมนะ ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับ ดูด้านหลังก็2533การรุ่นสร้างวิหารนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ ครับใครที่รู้ เกี่ยวกับหลวงพ่อนาควัดหัวหินก็นะครับคอมเมนต์กันมานะครับคอมเมนต์กันมานะครับผมนะ ก็เช่ามาไม่กี่ตังค์หรอกครับนะฮะ แต่ว่าผมสะสมไว้หลายองค์นะครับผมสะสมไว้หลายองค์นะครับ สวยมากนะครับผมนะฮะ ก็ นะครับคอมเมนต์กันมานะครับผมนะเป็นเหรียญ หลวงพ่อนาควัดหัวหินนะฮะเป็นเหรียญใบเสมานะครับผมนะฮะ ใบเสมานะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดติดตามนะครับผมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผม จะ ไปหาพระนะครับผมนะ ฮะมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูกันอีกนะครับผมนะฮะผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระหรอกครับ ผมก็สรรหามาลงทำ YouTube ผมนะครับเป็นคลิปกัน นะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ